ผมสัมผัสได้ว่าแบบหลังๆเนี่ยบุ๊กมันเริ่มมีความเหมือนอยู่ดีๆก็ก็งอนผมเงี้ยอยู่ดีๆก็น้อยใจอ่ะซึ่งผมถ้าพูดตรงๆผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะเพราะว่าตอนหลังมันก็มาขอโทษว่าเอออยู่ดีๆกูก็แบบกูก็น้อยใจมึงว่ะมันไม่มีอะไรเลยอยู่ดีแบบเหมือนมันก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอยู่ดีๆมันก็แบบก็งอนคือในเรื่องเป็นไงอ่ะชีวิตจริงบุ๊กเป็นอย่างนั้นนะในเรื่องแต่คือเหมือนบุ๊กแบบบุ๊กคัดออกมาไม่ได้บุ๊กกลายเป็นแบบอย่างนั้นตลอดเวลา
จนบางทีซีนหลังๆอะผมรู้สึกว่า ในชีวิตจริงอะผมหึงไอ้ฟอสด้วยนะ แม่งทำไมมึงแม่งไม่ชวนกูไปนี่ไปนั่นวะเฮ้ยทำไมทำไมมึงแม่งไม่ไม่ขับรถมารับกูวะแล้วแล้วผมมันจะแบบเอาแต่ใจอะด้วยคือผมไม่รู้นะด้วยความเป็นทิวอะมันเอาแต่ใจหรือว่าตัวผมเอาแต่ใจคือผมผมรู้สึกว่าเฮ้ย มึงก็แค่มารับกูทำไมต้องให้กูไปหามึงด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความอย่างเงี้ยนิดนึงอะเออซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เออตัวผมแบบไปงอแงมันแบบทำไมถึงไม่ดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมกับฟอสอะจะคุยกันตลอดนะครับทำให้แบบเราแทบจะไม่ค่อยมีปัญหากันเลยอะ มีปัญหาเราก็จะเคลียร์กันเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแบบมันน่ารักมากๆนะเออขอบคุณมันมากที่แบบว่าเออแบบยอมให้ผมบ่นหรือบางทีมันก็บ่นผมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ น่ารักดี